Octave ที่สองนะครับ
ครับผมเมื่อผ่านขั้นตอนกระบวนการทั้งหมดแล้วนะครับ จนกลายมาเป็นขิมหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปฟังกันว่าแต่ละเนื้อไม้นะครับที่เอามาทำขิมเก้าหย่องเนี่ยนะครับ มีเสียงที่แตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ ตามมาเลยครับ นะครับ ผมอยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายขิมเก้าหย่องนะครับ ที่พอเราเอาไม้แต่ละชนิดมาทำแล้วนะครับ เสียงเขาเป็นยังไงบ้าง
โอ้
ครับผม
เรื่องนี้เนี่ยต้องพิสูจน์กันด้วยการ ตีนะฮะตีขิม ว่าแต่ละรุ่นแต่ละชนิดเนื้อไม้เนี่ยเป็นยังไงนะครับขวัญอย่างนั้นถ้าเป็นคำถามนี้เนี่ยต้องใช้เวลา
ครับผม
ในการ ลองเทสกันดูนะครับหลังจากเมื่อเราใส่สายเสร็จแล้ว การตรวจว่า ขิมเนี่ยมีคุณภาพพร้อมที่จะ แพ็คสู่ลูกค้าหรือยังคือวิธีการเมื่อฝ่ายผลิตผลิตมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอามาผึ่งพอเอามาผึ่งอีกประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วก็ลองดูซิว่าเอ๊ะมีปัญหาเรื่อง ไม้ไหมอาจจะมีรอยร้าวหรือถ้าขิมรุ่นนั้นๆที่ทำไม่มีตำหนิหรือว่าไม่มีปัญหาเนี่ยเราก็จะเริ่มกระบวนการใส่สายพอใส่สายเราก็จะทิ้งไปอีกหนึ่งเดือน ผมจะเป็นคนตรวจอีกรอบหนึ่งถ้าไม่มีปัญหาก็เกิดการเทสเสียง ของขิมรุ่นต่างๆนะ
แล้วขิมเก้าหย่องครับอาจารย์
อืม
ตั้งได้ถึงคีย์อะไรครับ
โอ้
แล้วสามารถเอาไปใช้งานอะไรได้บ้างครับ
โอ้ จริงๆแล้วขิมเก้าหย่องเนี่ยก็เปรียบเสมือน ขิมที่สามารถที่จะบรรเลงเป็นเจ็ดหย่องก็ได้และเป็นเก้าหย่องก็ได้ และทำไมคนเขาถึงต้องซื้อเก้าหย่องนะฮะเมื่อเอ่อนักบรรเลงขิมเนี่ยได้บรรเลงขิมเจ็ดหย่องแบบไทยเดิมไปแล้ว ด้วยความชำนาญแล้ว ก็มักจะอยากที่จะเล่นในอัตราเพลงที่เป็นเพลงร่วมสมัยหรือเพลงสากลบ้างตัวเก้าหย่องเนี่ยเมื่อเขาตัวใหญ่ขึ้น octave ก็จะเพิ่มมากขึ้นก็สามารถที่จะสามารถทำเป็นคีย์ดำได้หรือครึ่งเสียงได้ นะครับ ส่วนการบรรเลงเป็นดนตรีไทยนั้นก็เป็นสิ่งที่สบายของขิมเก้าหย่องเลยนะครับ แต่การที่จะบรรเลงเป็นเพลงสากลนั้นก็ต้องมีการเสริมหย่องขึ้นมาบ้าง เพื่อให้มันเกิดคีย์ดำขึ้นมา คีย์ดำก็หมายถึงตัวครึ่งเสียง เช่น โด sharp เร sharp มี sharp ฟา sharp ซอล sharp นะครับ
ในนี้มีทั้งเก้าหย่องแล้วก็เจ็ดหย่องใช่ไหมครับ
อ่าถูกต้องถูกต้องครับ
แล้วมันต่างกันยังไงครับอาจารย์ครับเก้าหย่องกับเจ็ดหย่องเนี่ยครับ
โอ้ ที่เด่นชัดเลยก็คือขนาด ขิมเก้าหย่องนั้นจะมีขนาดใหญ่กว่า ขิมเจ็ดหย่องก็จะมีขนาดที่เล็กกว่า ความสูงนะฮะของขิมเก้าหย่องเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สิบสี่ นิ้วถึง สิบสี่ นิ้วครึ่งนะครับ ส่วนเจ็ดหย่องเนี่ยจะสูงอยู่ประมาณ สิบสอง นิ้วหรือหรือว่า หนึ่ง ฟุต แต่ความกว้างเนี่ยของของขิมเก้าหย่องก็จะกว้างอยู่ประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ ส่วนขิมเจ็ดหย่องก็อยู่อยู่ที่ เก้าสิบแปด เซนติเมตรนะครับ นี่คือสรีระเบื้องต้นของขิมทั้งสองประเภท เก้าหย่องเจ็ดหย่องก็จะดูนี่ตามตามหย่องนี่เขาเรียกว่าหย่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะครับ อันนี้คือเก้าหย่อง เจ็ดหย่องก็นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ และลักษณะเด่นของขิมเก้าหย่องเนี่ยก็คือหนึ่งนอกจากความที่เขาใหญ่โตขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็จะมีออกเตปเสียงที่เพิ่มขึ้นมาอีกสี่เสียง เพื่อที่จะให้ผู้บรรเลงเนี่ยได้บรรเลงคีย์เนี่ยที่มากขึ้นนะครับ นะครับ เห็นไหมฮะแต่ว่า เก้าหย่องเพิ่มขึ้นเลย ขิมเก้าหย่องเนี่ยสามารถที่จะเทียบเป็นเสียงของไทยนะครับ หรือว่าเสียงกรมศิลปากรได้ หรือไม่ก็เทียบเป็นเสียง B flat นะครับ และอีก คีย์หนึ่งที่นิยมเทียบกันเพื่อที่จะเล่นกับดนตรีสากลคือคีย์ C หรือเทียบเท่ากับเสียงเปียโนนะครับ เดี๋ยวก็จะลองฟังดูนะครับว่าคุณสมบัติเสียงของขิมเก้าหย่อง ที่สามารถที่จะเทียบเป็นเสียงไทยเนี่ยได้แนวเสียงลักษณะแบบไหน ส่วนตัวนี้เป็นเก้าหย่องที่สามารถที่จะเทียบเป็นคีย์สากลหรือเสียงเทียบเท่ากับเสียงเปียโนได้เลยนะครับ ฟังนะครับ
สุดท้ายครับอาจารย์แล้วไม้แต่ละชนิดที่เอามาทำขิมเก้าหย่องเนี่ยครับ
อืม
มันให้เสียงแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
มีความแตกต่างกันเพราะว่ามวลของไม้แต่ละต้นแต่ละชนิดเนี่ยให้เนื้อไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าพอเรามาทำเป็นสูตรของโรงงานเราเนี่ยก็ เสียงเนี่ยก็จะคุณภาพไม่หนีกันมากแต่ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ดีเดี๋ยวผมจะลองสาธิตสัก สี่แบบแล้วกัน
ครับผม
นะครับ ไม้สี่ชนิดเดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่ไม้ไทยๆก่อนนะครับอย่างเช่นตัวนี้ อันนี้เป็นขิมเก้าหย่องไม้สักนะครับ หน้าไม้ตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าไม้ทองหลางนะฮะต้นทองหลางเราเนี่ยนะครับ body เป็นสักทองนะครับค่อนข้างที่จะ หายากเป็นไม้โบราณนะนะครับ ลองฟังเสียงเขาดูนะครับ เห็นไหมครับ เสียง นี่นะครับอันนี้ก็คือ ไม้สักหน้าไม้ทองหลางนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวจะ ผมจะลอง เอามาตีให้ฟังก็คือเป็นไม้เอ่อเมเปิลนะครับหน้าไม้มะริดนะ ตัวนี้สวยเสียง ค่อนข้างที่จะแบบเพราะกังวานมากเลย เห็นไหมฮะ นี่ลักษณะของ เอ่อขิมไม้เมเปิลนะครับ หน้าไม้มะลิแล้วก็ทำเป็นคีย์ซีแล้วด้วย นะครับ อีกรุ่นหนึ่งที่จะนำเสนอว่าข้อแตกต่างกันนะครับ ก็คือ ขิม ไม้แอสนะครับ เป็นไม้นำเข้ามาเหมือนกันตอนนี้ไม้แอสตัวนี้ก็ เดินขอบบัวนะครับหน้าสีขาว หน้าเป็นไม้สมพงนะครับ ให้คุณภาพเสียงค่อนข้างที่จะหวาน นะครับ นะครับอีกตัวสุดท้ายที่จะลองมาเทสให้กับครูขวัญดูก็คือ เป็นตัว ไม้เมเปิลเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นหน้าไม้ที่ทำจาก ไม้จำปาทองนะครับ เป็น body แบบโบราณนะครับหย่องทำจากเขาควาย ไม้ทำที่ รองหย่องเนี่ยทำจากไม้งิ้วนะครับไม้งิ้วดำ นะครับ นะฮะ ให้คุณภาพเสียง ไม่หนีกันมากแต่ก็มีความแตกต่างดูนะฮะ นะแต่ละรุ่นแต่ละตัวก็อยากจะให้ลองพิสูจน์ลองทดสอบดูนะครับเพราะว่าแต่ละตัวนั้นมีเสน่ห์มีคุณภาพเสียงที่คนรักขิมคนที่รักก้าวหย่องก็น่าที่จะมาลองสัมผัสตีดูนะครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีแนวทางในการเลือกซื้อขิมเป็นของตัวเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์สุวิทย์สาเลิกนะครับเจ้าของโรงงานเบญจรงค์ดนตรีไทยนะครับที่ให้ความรู้และเอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำในครั้งนี้ขอบคุณมากครับ
เชิญครับขอบพระคุณเช่นกันครับ